วันนี้แก้วมีสูตรตีบ้าน สิบหก ที่ใช้ทำสามดาวได้ดีมากๆ มาฝากเพื่อนๆให้ได้ลองใช้กัน แก้วใช้ปลิกเลเจนและใช้ในปอนครับ พบว่าทำสามดาวได้ค่อนข้างดีเลยครับ ช่วยให้แก้วเก็บสามดาวได้เยอะเลย วันนี้ก็มากับสูตรซูเปอร์นักหินสแมนนะครับ เป็นสูตรนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ สามารถกดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรนี้ได้เลย แล้วก็ฐานที่ใช้นะครับตามนี้เลย เราจะเอาคิงไปกับฟีนิกซ์ครับ เอาไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างและถุงมือยักษ์ ควีนเราจะไปกับยูนิคอร์น ขวดน้ำยาล่องหน และหุ่นเชิดพยายานครับ แล้วก็ปูเดน เราจะไปกับกิ้งก่าอสรพิษ ไปกับคัมภีร์มตะ แล้วก็อัญมณีแห่งชีวิต แล้วก็เจนครับ เราจะไปกับจิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณ ส่วนอุปกรณ์ก็เดิมๆเลย ตาแรกแก้วเจอบ้านเลเจนนะครับ เป็นบ้านทรงกล่องครับ แล้วก็เป็นบ้านต่อต้านสามดาวด้วยครับ บ้านอยู่ด้านนอกเลย เราสามารถใช้คิงไปโจมตีบ้านได้นะครับ คิงสามารถที่จะโจมตีบ้านไหวนะ แต่การที่แก้วเล่นนะครับ แก้วจะไม่ได้เล่นแบบนั้นนะครับ แก้วจะทำการใช้ปูเดนครับลงไป ซึ่งแก้วหาทำเลที่จะลงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าแก้วลงด้านขวานะครับ มันอาจจะไม่คุ้มนั่นเอง แก้วก็เลยใช้ปูเดนครับลงไป ซึ่งแก้วจะปล่อยปูเดนครับลงไปด้านซ้ายนะครับ และด้านขวาเนี่ยแก้วใช้คนเถื่อนลงไป ปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับ เพราะว่าด้านบนไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ด้านล่างมันหนักครับ เราสามารถที่จะให้ปูเดนเนี่ยเข้าไปโจมตีได้ และปูเดนจะเข้าไปนะครับ แก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดนะครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพงตรงกลางให้ฐานเข้าไปด้านใน แล้วปล่อยเยติลงไปได้นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องยิงลูกไฟนะครับ ไม่ถูกป้อมมอต้ายิงมันเอง ยิงไปที่เยติเนาะ แต่แก้วไม่ปล่อยลงไปนะครับ จากนั้นแก้วก็ลังเลอยู่นะครับว่าเอ เราจะปล่อยดีหรือไม่ปล่อยดีนะครับ ส่วนด้านซ้าย พอคอยแก๊งพลูยิงมาแล้วนะครับ เราอาจจะโจมตีไม่ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะตายลงไป ก็สามารถที่จะใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับ แก้วใช้เยติลงไปแล้วนะ ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวล่อเป้าของป้อมมอต้า มาด้านซ้ายนะครับ แก้วปล่อยน้ำยาบ้าลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้ทางฝั่งของปูเรนครับโจมตีได้แรงขึ้น และนางฟ้านะครับจะได้เยียวยาได้แรงขึ้นนั่นเอง พอหอคอยแก๊งพลูพังลงไปนะครับ แก้วจะเข้าเลย โดยใช้โกเลมน้ำแข็งลงไปหนึ่งตัว แล้วปล่อยลงไปเพิ่มนะครับ จากนั้นปล่อยยักษ์ใหญ่ลงไปนะครับ ปล่อยซุปเปอร์นักหินลงไป ปล่อยควีนลงไปนะครับ ปล่อยใกล้ๆกับปูเดนนะ ปูเดนจะเดินเข้าไปหานะครับ อย่าปล่อยไกล และใช้บอลลูนลงไปนะครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำ แล้วก็ซุปเปอร์ระเบิดจะเข้าไปนะครับ เราปล่อยลงไปเพิ่ม เพื่อที่จะเข้าไปเปิดกำแพงด้านใน จังหวะนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะใช้ skill คัมภีร์ตาของปูเดนได้แล้วนะครับ แก้วลืมปล่อยคิงก็เลยปล่อยลงไปนะครับ แล้วเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์ตาได้นะครับ ถ้าว่าคิงถูกอมตะตอนต้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับพออมตะหมดไปนะครับ คิงสามารถที่จะติด bug ได้นะครับ ก็จะเป็นคัมภีร์อมตะนั่นเอง อ่าเดี๋ยวแก้วใช้คิงดูนะครับก็แก้วใช้ท่าไม่ตายนะครับทำให้คิงเป็นอมตะนั่นเองเวลาที่เราใช้ถุงมือยักษ์เนาะด้านซ้ายนะครับเราสามารถโจมตีต่อไปได้นะครับแก้วปล่อยน้ำยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีเข้าไปแต่เราควรที่จะปล่อยยาบ้ามาด้านขวาหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้นางฟ้านะครับทำการเยียวยาได้แรงขึ้นตอนนี้เนี่ยนางฟ้านะครับดูเหมือนว่าจะมีบางตัวที่ไม่อยู่ในน้ำยาบ้าเนาะอันนี้แก้วก็พยายามที่จะเล่นให้เต็มที่เลยแก้วปล่อยเจลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะไหลไปด้านซ้ายและไปด้านบนซึ่งควีนครับโจมตีที่หอคอยแก๊งพนูนครับแก้วก็เลยใช้นางฟ้าเสกออกมานะครับเป็นการหายตัวและเสกนางฟ้ามานะครับก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะถ้าบางจุดนะครับที่ไม่มีกับดักเนี่ยนางฟ้าสามารถที่จะเยียวยาให้กับควีนและเลือดเต็มได้เลยจากนั้นซุปเปอร์นักหินไปด้านบนครับเราเหลือไม่เยอะมากครับด้านบนเหลือเป็นบ้านเหลือเป็นปูเดนคิงนะครับซึ่งเจ๊ขึ้นไปนะครับก็ไปกับทางฝั่งของจิ้งจอกครับก็เลยจะล่องหนนั่นเองและเจ๊จะไปด้านขวานะครับสามารถโจมตีไปที่ป้อมมอต้าได้นะครับจากนั้นจะเข้าไปเราสามารถที่จะปล่อยยาพิษไปที่คิงและชิงไปได้ครับชิงก็ไปโดนคิงด้วยคิงก็เลยตายลงไป แล้วก็เหลือเวลา ยี่สิบ วินะครับแต่บ้านจะพังลงไปแล้วนะครับแก้วปล่อยเนื้อละเข้าหัวลงไปนะครับถูกถูกปูเดนนะครับโจมตีมานะครับแต่เราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นั่นเองนี่ก็เป็นวิธีโจมตีนะครับกับสูตรสนุกอย่างซูเปอร์นักขว้างหินสแมัช ตาที่สองเราเจอบ้านต่อต้านสามดาวนะครับเป็นทรงเพชรแล้วก็ทีเซอร์นะครับ คือบ้านอยู่ด้านนอกนะครับแก้วมองว่าแก้วจะใช้คิงขึ้นไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปพังบ้านนั่นเองฉะนั้นเราต้องหาทำเลที่จะเข้านะครับโดยเราทำการใช้ปูเดนเข้าไปนะครับแก้วมองว่าด้านซ้ายด้านขวานะครับที่ป้อมมอต้าเนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปได้เพราะว่าเครื่องยิงลูกไฟนะครับ ก็จะโจมตีป้อมมอต้าได้นะครับถ้าเราใช้เยติเป็นตัวแทงแก้วก็ปล่อยคนเถื่อนลงไปนะครับแล้วปล่อยเยติลงไปใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับด้านล่างเราทำการใช้ปูเดนบอลลูนลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไปแก้วเลือกที่จะปล่อยบอลลูนไปสองตัวนะครับเพราะตรงนี้อาจจะมีกับดักลูกโป่งสีดำลูกโป่งสีแดงได้นะครับแล้วก็เราเข้าไปนะครับเยติมาด้านล่างนะครับไม่ไปด้านบนแต่ดูเหมือนว่าเครื่องยิงลูกไฟนะครับจะโจมตีไปได้แล้วบอลต้ายิงมาที่เยติเนาะปูเดนอยู่ด้านล่างนะครับอาจจะหนักหน่อยนะอาจจะต้องใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับก็ต้องคอยดูนะว่าเป็นอย่างไร ปูเดนจะเข้าไปนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปเปิดกำแพงได้แก้วเปิดกำแพงสองฝั่งเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดกำแพงด้านในเพื่อที่จะเข้าไปต่อนะครับเราเข้าไปนะครับเครื่องยิงลูกไฟนะครับยิงมาได้ปูเดนคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับแก้วก็เลยใช้คิงไปโจมตีบ้านครับไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมแต่จะลองดูแล้วกันแก้วปล่อยคิงลงไปนะครับแล้วก็เรามาที่ปูเดนครับเราสามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับโดยใช้โกแข็งลงไปปล่อยยักษ์ใหญ่ลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์นักหินลงไปใช้บอลลูนเป็นตัวเช็คลูกโป่งสีดำปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับและใช้แมวบ้านลงไปจังหวะนี้เนี่ยจะใช้ skill คาบิวตะก็ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาสามารถใช้ได้เลยนะครับเราเข้าไป และแก้วก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับแก้วจะใช้ skill คัมพิวตะแล้วนั่นเองพอเราขึ้นไปด้านบนครับเครื่องยิงลูกไฟก็ยังทำงานอยู่นะครับยิงไปที่เครื่องยิงหินครับแก้วใช้คัมภีร์ตะแล้วนั่นเองแล้วก็ใช้กระโดดลงไปนะครับแต่แก้วไม่แน่ใจว่าเราเปิดกระโดดไปด้านบนหรือเปล่านะครับส่วนคิงไปด้านบนครับแก้วใช้ skill ถุงมือยักษ์เลยครับก็จะมีผลน้ำยาคุ้มข้างครับโจมตีแรงขึ้นแล้วก็เป็นยักษ์ด้วยนั่นเองเราสามารถแช่ไปที่บ้านได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเราจะเข้าไปนะครับโดยแก้วจะใช้ ทางฝั่งของเทฐานออกมานะครับของเครื่องยิงลูกไฟ แล้วก็คิงโจมตีเข้าไปนะครับคิงฟีนิกซ์กู้ชีพแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้บ้านครับสรุปว่าเราใช้คิงไปนะครับไม่ได้บ้านต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเราสามารถที่จะใช้แช่แช่ไปได้นะครับก็แช่ไปที่หอคอยระเบิดแล้วก็เครื่องยิงเครื่องสามมรณะเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เราปลอดภัยนะครับด้านล่างครับแกบอกนะครับว่าเจ๊มันไปเนี่ยมันจะทิ้งสิ่งก่อสร้างไว้นะครับให้ผู้ชมปล่อยพ่อมดปล่อยธนูปล่อยมินเนี่ยนปล่อยมังกรน้อยนะครับไปเก็บกวาดเพื่อที่จะทำให้ทันเวลานั่นเองและเจ๊ขึ้นไปนะครับมากับจิ้งจอกนะครับจิ้งจอกก็จะทำให้เจ๊ล่องหนครับแล้วก็จะทำให้เจ๊สามารถโจมตีบ้านได้เป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับแกชอบมากๆเลยนะครับจิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะโจมตีอาวุธได้นะครับและอาวุธก็พังลงไปหมดแล้วแล้วเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นั่นเองก็เป็นสูตรหนึ่งที่สนุกครับแต่ว่าอาจจะต้องฝึกฝีมือนิดนึงเนาะแก้วยังไม่เก่งนะครับเดี๋ยวแก้วจะฝึกให้คล่องเลยครับแล้วก็จะเอาไปทำสามดาวเปเลเจนเยอะๆเลย เรามาใน war กันบ้างครับ war นี้ครับแก้วเปิดงานเลยนะครับ war เริ่มแปดนาทีนะครับแต่แก้วคันไม้คันมือนะครับอยากจะโจมตีฐานที่ใช้นะครับยังคงใช้ซุปเปอร์นักขว้างหินเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นสูตรเดียวกันแล้วก็ฐานแคนเครื่องจักรเหมือนเดิมเลยนะครับเราไปบ้านลำดับที่สามกันนะครับเดี๋ยวแก้วจะเข้าไป ซึ่งแก้วเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านต่อต้านสองดาวนะครับเป็นบ้านวงแหวนด้วยเรามาดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไรการเล่นนะครับเราจะต้องตัดทางด้านบนด้านล่างด้านบนด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้ซุปเปอร์นักหินไปตรงกลางนั่นเองแก้วก็หาทำเลครับที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับซึ่งด้านบนในเหมาะเลยนะครับถ้าเราโจมตี mortar ได้นะครับทางฝั่งของปืนใหญ่ดิ้งดึงจะพังลงไปนั่นเองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเราตัดทางได้ด้านขวาครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าตรงกลางเนี่ยเราจะใช้กระโดดเข้าไปเพื่อที่จะให้ทางเรานะครับเข้าไปที่บ้านแต่บ้านนะครับมีอาคมล่องหนอยู่นะครับอาจจะต้องใช้อย่าแช่ลงไป โอเคเมื่อรอช้านะครับกดโจมตีเลยมาถึงแก้วปล่อยปูเดนลงไปก่อนนะครับก็จะเข้าไปด้านขวานะครับโดยทำการใช้ปูเดนลงไปปล่อยบอลลูนลงไปนะครับและปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวเฮ้ยได้ลูกโป่งสีดำด้วยนะครับถือว่าเยี่ยมเลยแก้วเลยปล่อยนางบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อเช็คเนาะและแก้วใช้คนเถื่อนลงไปเช็คครับว่ามีเทสลาไหมไม่มีนะครับแต่ว่า mortar ยิงมาเราก็เลยปล่อยขึ้นเยติลงไปด้านบนนะครับแล้วก็ปล่อยขึ้นยิงลูกไฟลงไปด้านบนส่วนปูเดนครับจะเข้าไปแก้วจะให้ชมนะครับว่าเป็นยังไง ปูเดนจะลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะไปที่ป้อมพลุนะครับแล้วก็จะโจมตีนะครับจากนั้นเราจะตัดทางตรงนี้ได้นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยเดี๋ยวแก้วอาจจะต้องเอาป้อมหอคอยแก๊งพนูก่อนครับเพื่อที่จะเก็บให้ชัวร์ครับแต่ว่าถ้าเรา walk นานครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับยังไงต้องฝึกดูเนาะว่าประมาณไหนเนี่ยมันสมควรนะครับเพราะบางทีนะครับเรามัวแต่ walk ครับทำให้เราอาจจะได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แก้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับให้กับปูเดนครับเพราะแก้วเจอกับหอคอยแก๊งพนูแก้วไม่มั่นใจนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าและแก้วใช้ซูเปอร์เบิร์ดลงไปนะครับจากนั้นเราเตรียมที่จะเข้ากันแล้วนะครับเพราะว่าหอคอยแก๊งพนูพังลงไปนะครับเราปล่อยโกแข็งไปสองตัวปล่อยยักษ์ใหญ่ลงไปหนึ่งตัวนะครับปล่อย นักขว้างหินลงไปนะครับแล้วปล่อย King Queen ลงไปนะครับตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ skill ความพิมพ์ตะได้นะครับเพื่อที่จะให้ King ติด bug นั่นเอง พอเราเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะเข้าไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแกคิดว่าเราใช้ skill คัมภีร์ตะได้แล้วนะครับเพราะว่าซูเปอร์นักขว้างหินนะครับจะตายลงไปเราต้องรักษาซูเปอร์นักขว้างหินให้สุดชีวิตเลยบ้านล่องหนนะครับไม่ต้องกลัวนะเราเข้าไปต่อนะครับแก้วแช่ไปที่เครื่องยิงหินและเสาลาวาหกเส้นนะครับจากนั้นทางเราจะลงไปนะครับซึ่ง King จะลงไปด้านล่างสามารถใช้ มาเล็กทูดาด้านครับก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแล้วก็กลายเป็นยักษ์ใหญ่ครับแก้วปล่อยเจ๊ไปด้านขวาเห็นไหมเห็นไหมและด้านซ้ายนะครับแก้วใช้โคกระดูกครับลงไปด้านซ้ายส่วน Queen จะขึ้นไปด้านบนนะครับ King ตอนนี้เป็นอมตะอยู่นะครับเพราะว่า King ได้รับ bug นะครับจาก King จากปูเดนนั่นเองก็จะเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าเจ๊จะไปด้านขวานะครับลงไปด้านล่าง King มี Phoenix กู้ชีพครับสามารถโจมตีกับ Queen ได้นั่นเองส่วนเครื่องยิงลูกไฟนะครับยังไม่พังลงไปเราสามารถที่โจมตีต่อไปได้ครับแล้วก็ Queen จะลงไปด้านซ้ายครับส่วนเจ๊ไปด้านขวาซึ่งด้านขวาเนี่ยเราจะต้องเก็บกวาดด้วยครับเพราะว่าเจ๊มันจะโจมตีแต่อาวุธมันไม่โจมตีสิ่งก่อสร้างเราปล่อย minion ลงไปนะครับปล่อยทางฝั่งของบอลลูนลงไปเก็บกวาดครับก็ลืมปล่อยลงไปตรงกลางแล้วก็ใช้ธนูลงไปนะครับเพื่อเก็บให้ทันเวลาแล้วก็ด้านซ้ายครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้บอลลูนจะไปที่ป้อมพูนะครับส่วน Queen โจมตีกำแพงอยู่นะครับแก้วก็เลยใช้ skill หายตัวนะครับเพื่อที่จะเสกนางฟ้าออกมานะครับเพื่อที่จะ ช่วยเยียวยาได้แรงขึ้นนั่นเอง พอเราเข้าไปนะครับเจ๊จะเข้าไปด้านซ้ายไปกับจิ้งจอกครับก็จะไปด้วยกันเยติยังเหลืออยู่นะครับส่วนด้านขวานะครับแก้วไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะทันเวลาไหมนะครับพอเราเหลือ ที่เก็บน้ำดำนะครับมันจะมีเลือดเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เหลือ minion ของเราอยู่ด้านขวานะครับก็จะเข้าไปตอนนี้เหลือเวลา สิบสอง วินาทีสุดท้ายนะครับ Queen จะลงมาด้านล่างแล้ว Queen จะขึ้นไปทันไหม Queen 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 กำลังไปนะครับแล้วเหลือเวลาสี่วิสามวิสองวิยิงไปโอ้โห ทันเวลาพอดีเลยนะครับก็เป็นสูตรที่แก้วนำมาฝากกันครับกับซูเปอร์นักข้อหินสแมนนะครับเหลือแก้วหาสูตรใหม่ๆมาเพิ่มวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ